จานก็ได้
เริ่มตัวหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เอ่อมีนะครับผม
มีนะครับคุณ
ชื่อชื่อจริงโอ๊ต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 นะครับผม
อ๋อครับคุณคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตทำไมถึงสนใจ SCA ครับ
แม่งจ้าบอ่ะ
ทำไมอ๋อจ้าบจ้าบไงครับจ้าบไงครับมีคนตีให้ดู
มีคนตีให้ดูครับผม มีโดนตีด้วย
อ๋อ คุณคุณคิดว่าไงครับคุณอาร์มครับสำหรับผู้ชายคนนี้ครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับ
ครับ
เมื่อก่อน ผมรู้จักเขาในนามของผู้ชายที่ชอบแต่งหญิง
ครับ
แต่วันนี้เขามาใส่เกราะ แล้วเขาก็สู้
วันนี้ผู้ชายคนนี้มาใส่เกราะ
สู้ได้อย่างยอดเยี่ยม
อ่า คุณคุณมีนาตื่นเต้นไหมครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ ครั้งแรกของผมเลยครับผม
ครับผมนี่เป็นครั้งแรกของคุณมีนานะครับและคู่ต่อสู้ที่คุณมีนาจะเจอคือคนนี้นะครับ
เอ
ครับคุณมีนาจะเจอผมนะครับรู้สึกไงครับคุณมีนาครับ
เออ แม่งท้อตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยครับผม
ครับอ๋อดีดี
เฮ้ย เฮ้ย กดไปดูครับ
ครับส่วนอะไรสู้ๆอย่างนั้นแบบนั้นครับ
เออ
ครับ
กด
ถอยต้องถอยหลังออก อย่าวิ่งออก
โอ้โห
โอ้โห
ดู
มองเห็นไหมเนี่ย เออเมื่อกี้ที่โดนตีรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้แม่งแม่งแม่งเฉงนะครับผมแม่งเย็ดโธสุดยอดเลยครับผม
ไอ้ไอ้ความรู้สึกที่แบบโดนไม้ หวายอัดเข้าไปตรงท้องนี่คือยังไง
โอ้มันมันมันชาไปทั้งตัวเลยครับรู้สึกแบบแม่งรู้สึกดีอะ
เข้าไปสู้เข้าไปสู้ มีอะไรพูดไหมครับ
เจ็บ จุก ขยับไม่ได้ ครั้งแรกครับสุดยอดมากเลย มันเป็นอะไรที่โอ้
เออรู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังซ้อมฮะ
สุดยอดเลยครับแม่งตรงนี้ครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับผม
เป็นยังไงฮะมันมันเป็นยังไงฮะมันรู้สึก
โอ้สภาพ
มันโอ้โหมัน
ปวดไปทั้งแขนเลย
สบายเฮอโยเฮมันอู้มากเลยใช่ไหม
ฮะ
สุดยอดเลย
ใครดีครับ นี่ครับ
หมีครับ มันถูกหมีตี
มีแล้ว
ดูหมีสิครับหมีหมีเห็นไหมเนี่ยหมี
นั่งทำหน้าสำนึกผิดอยู่คนนั้น
โอ้โห
จริงๆแล้วแอบสะใจลึก
โอ้โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้โอ้ท่านอาจารย์
มึงกอดผู้ชาย
เอวเลย
มึงทำให้หมีกูกอดผู้ชายได้
ทำเป็นผู้ชายด้วยเหรอ